ก็สวัสดีกันสักรอบนะครับกับร้านอินเตอร์เซอร์วิสแอร์สุราษฎร์ครับวันนี้มากับตัวนี้นะครับคีมบีบ คีมบีบท่อนะครับ คีมบีบท่อเวลาเราปิดระบบ เชื่อมนะครับ คีมบีบท่อนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ไปซื้อมาตัวหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ผิดหวังนะครับผิดหวังตัวนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ no name นะครับ no name แล้วก็สั่งตัวใหม่มานะครับเดี๋ยวบีบให้ดูนะครับ ความเปรียบเทียบนะครับตัวนี้ไม่มียี่ห้อดีแล้วครับ ไม่มีการแปะยี่ห้อหรือว่ายิงเลเซอร์นะครับที่บริเวณตัว body มันนะครับ ตัวนี้ไม่ work นะครับบอกตรงว่าไม่ work นะครับช่าง เจ็บหัวแมทนะครับบีบแล้วก็มันรั่วนะครับ เดี๋ยวมาแกะนะครับ เดี๋ยวมาแกะแกะกล่องดูนะครับ กับตัวนี้ คีมบีบ สั่งจาก Lazada นะครับ Lazada สามร้อยเท่าไหร่นะ สองร้อยเก้าสิบเท่าไหร่กี่บาท สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับราคาถูกมากนะครับ เป็นยี่ห้อวาลูนะครับ เปิดดูนะครับว่าเขาส่งอะไรมาให้นะครับ เป็นยี่ห้อวาลูนะครับ เขาส่งขยะมาให้นะครับขยะ ดูนะครับ ได้สินค้าตามที่เราสั่งหรือไม่นะครับ วาลูนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำงานช่างอยู่นะครับ ลองดูนะครับสองร้อยแปดสิบบาทนะครับวาลูนะครับ ให้มาก็มีกล่องมียี่ห้อ เป็นวาลู วี อาร์ ที หนึ่งศูนย์สองนะครับ สำคัญสำหรับงานช่างซ่อม ตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นตู้แช่นะครับแอร์ไม่เกี่ยวนะครับแอร์ไม่ต้องใช้นะครับตัวนี้นะครับ เป็นวาลูนะครับเดี๋ยวผมบีบให้ดูนะครับ test เลยนะครับเปรียบเทียบนะครับ ของสองร้อยแปดสิบบาทกับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ตัวนี้ผมบีบมาเห็นไหมคดนะครับ มันทำให้บีบท่อไม่แน่สนิทนะครับ ดูเนื้อก็ รู้ถึงความแตกต่างแล้วนะครับดูเนื้อดูเนื้อครับ นะครับ นะครับ เนื้อนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ของไม่ดีตัวนี้ของพอใช้งานได้นะครับที่เราซื้อมานะครับเดี๋ยวบีบให้ดูนะครับ ตัวนี้ งานปิดระบบนะครับ ขนาดท่อสองน้องน้อง ปิดปิดด้วยดิ ขนาดท่อสองนะครับเดี๋ยวบีบให้ดูนะครับ ปืด เดี๋ยวดูรอยก่อนนะดูรอยนะครับเวลาบีบ ล็อกนะครับ นี่ครับ อีกอันนึงครับ อันที่ยี่ห้อที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ นะครับดูดูดูงานที่ออกมานะครับเดี๋ยว โอ้โหบีบยากตัวนี้เพราะว่าผมบีบจนคดแล้ว นะครับ เห็นไหมดูความแนบนะครับ ตัวนี้ไม่แนบเห็นไหมมันจะเป็นรั่วตัวนี้ไม่รั่วแล้วเห็นไหมครับ นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ดูหลังจากบีบนะครับ ตัวนี้บีบไม่ถึง ตัวนี้บีบถึงนะครับ อันนี้ ใช้แรงกดเยอะคดนะครับด้ามคดนะครับ ก็เลยต้องทิ้งแล้วก็ทางเราได้สั่งใหม่มาครับเป็นวาลูนะครับ เป็นวาลู บีบบีบล็อกน้ำยานะครับแล้วก็เชื่อมบริเวณนี้นะครับ เราจะเชื่อมบริเวณนี้นะครับล็อกน้ำยาไม่ให้น้ำยาจากฝั่ง อ่าตัวนี้ท่อไปหาด้านโลนะครับแล้วก็แรงอัดมันจะมีอยู่ประมาณไม่กี่ปอนด์ถ้าสำหรับตู้เย็นหรือว่า ตู้แช่นะครับนะส่วนมากแรงดันมันไม่เยอะนะครับเพราะใช้น้ำยาตระกูล หนึ่งสามสี่ เอ ยี่สิบสอง สองเก้าศูนย์ สี่ศูนย์สี่นะครับ น้ำยาไม่เกินห้าสิบปอนด์ขนาดเครื่องรันนะครับ อ่าสวยงามนะครับแล้วก็ด้าม มียาง แถมให้แล้วก็เขียนว่าวาลูนะครับเป็นตัวหนังสือนูนนะครับก็แสดงเป็นของแท้นะครับแล้วก็มีการยิงบาร์โค้ด อ่า ที เอ็ม สองสองหนึ่งศูนย์นะครับ ตัวนี้ครับก็ถ้าเพื่อนๆ อ่าหาซื้อครีมราคาประหยัดนะครับส่วนเป็นของยี่ห้อ กิฟนะครับกิฟรู้สึกว่าจะเป็นหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ แต่ตัวนี้วาลูก็พอใช้งานได้นะครับดูสภาพดูการใช้งานนะครับเดี๋ยวบีบ เพิ่มนะบีบเพิ่ม อ่ะโอเคอยู่นะครับ ก็ดูแข็งแรงดีกว่าตัวเดิมนะครับผมซื้อมาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทซื้อมาโยนครับ ซื้อมาทิ้งนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ก็การทดสอบก็ ถือว่าโอเคอยู่โอเคปิดจ็อบ แล้วก็วันนี้มานำเสนอเปรียบเทียบนะครับการบีบท่อโดยใช้คีมนะครับ ตัวนี้วาลูสองร้อยแปดสิบบาทตัวนี้โนเนมนะครับไม่มียี่ห้อ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับก็เพื่อนๆถ้าเกิด ผมจะแชร์ประสบการณ์นะครับรีวิว เอ่อเครื่องมือที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ทำงานตู้เย็นนะครับ ก็ลองสั่งดูนะครับ ส่วนกิฟต์นะครับราคาค่อนข้างสูงนะหกร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้สองร้อยแปดสิบเราก็โอเคอยู่ นะครับคุณภาพก็ได้อยู่นะครับนะครับดีกว่าไปใช้ของถูกหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับซื้อมาทิ้งนะครับ วันนี้สำหรับร้านอินเตอร์เซอร์วิสนะครับ ก็ขอ ขอบคุณเพื่อนๆที่ได้เข้ามาชม นะครับ ขออนุญาตแนะนำร้านนะครับ ร้านอินเตอร์เซอร์วิสเอนะครับ นะครับ ก็ เครื่องผ้าตู้เย็นตู้แช่แอร์นะครับ มันเป็นหนึ่งห้าสามหกศูนย์สามครับ ติดต่อเข้ามาได้นะสำหรับงานในสุราษฎร์ธานีครับ ตู้เย็นตู้แช่แอร์นะครับเครื่องผ้าทุกชนิดนะครับ วันนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับ